บุคคลท่ามือเปล่า ท่าซอยเท้าจากการเดิน ความมุ่งหมาย เพื่อให้ปฏิบัติได้ถูกต้องตามแบบฝึกและเป็นระเบียบแบบแผนเดียวกัน ประโยชน์ ท่าซอยเท้าจากการเดิน ใช้ในการจัดหน้าตับรูปแถวในขณะเคลื่อนที่อยู่คำบอกเป็นคำบอกแบบแบ่ง ใช้คำบอก ซอยเท้า อ้ำการปฏิบัติท่าซอยเท้าจากการเดิน แบ่งการปฏิบัติออกเป็นสองจังหวะ ดังนี้ จังหวะที่หนึ่งเมื่อได้ยินคำบอก ซอยเท้าจังหวะ ในขณะที่เท้าซ้ายตกถึงพื้น ให้ก้าวเท้าขวาเดินต่อไป เมื่อได้ยินคำบอกหนึ่งในขณะที่เท้าซ้ายตกถึงพื้นอีกครั้ง ให้ก้าวเท้าขวาไปชิดเท้าซ้าย พร้อมกับหยุดเดิน มือทั้งสองข้างทิ้งดิ่งลงข้างลำตัว นิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกัน ในการนำส้นเท้าหลังมาชิดส้นเท้าหน้า ไม่มีการอัดส้นเท้า จังหวะที่สองเมื่อได้ยินคำบอก ซอยเท้าจังหวะสอง ให้ยกเท้าซ้ายขึ้นมา ในแนวดิ่ง ยกเท้าในท่าซอยเท้าอยู่กับที่ พร้อมกันนั้น ให้ยกมือขวา ขึ้นมาอยู่หน้าหัวเข็มขัด นิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกัน ฟันมือซ้ายไปข้างหลัง นิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกัน แขนเหยียดตรึง จากนั้นให้วางเท้าซ้ายลงกับพื้น ในลักษณะการย่ำเท้าอยู่กับที่ แขนทั้งสองคงแกว่งสลับกันในลักษณะการเดิน จากนั้นให้ซอยเท้าอยู่กับที่ จนกว่าจะได้ยินคำสั่ง แถว หยุด
ซอยเท้าจังหวะ ไป จังหวะตั้ง ซอยเท้า ทำ